สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่นะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ สายหน่อย มาเมืองเด็กหน่อย เด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยขี้ดื้อมาเมืองลูกชายแม่แม่เด่น ดื้อคักตื่นขึ้นมาหาวพุกวักพุกวัก เล่นคนเดียว เล่นอยู่คนเดียวนะครับ เอา อ่างไม่มีน้ำใช่ไหมอ่างไม่มีน้ำ อ่างไม่มีน้ำนะครับ ดัน เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังล่ะฮะ เมื่อยเลยบ่ เมื่อยยัง อ่างไม่มีน้ำ ตื่นขึ้นมาผมก็เล่นคนเดียวครับแม่แม่ สนุกสดชื่นเหมือนเดิม อู้ยแม่หน่อยหน่า ดูแม่หน่อยหน่าไป ขี้ใส่ที่นอนหนูน่ะเห็นบอกผม บ่ไหวเลยแม่หน่อยหน่านี่ เอาจะไปไหน จะไปไหน แม่ทำไมไม่เปิดน้ำใส่อ่างให้ผม แม่ทำไมไม่เปิดน้ำใส่อ่างให้ผมเนาะ ไม่ได้เปิดนะครับ เอาดันดัน โกรธแล้วโกรธแล้ว ผมโกรธแล้วครับ อ่างไม่มีน้ำผมโกรธแล้ว เป็นอย่าง อ่างนั้น รั่วแล้วนะคะแม่แม่อ่างรั่วแล้ว ผ้ารั่วแล้ว ผลงานของลูกชาย ใช่ไหม ผลงานของลูกชาย เฮ็ดอ่างหัวแล้ว เหลือตัวนี้เอาดันดัน ดันออกไปเลยเอาออกไปเลยน้ำไม่มีใช่ไหม ไม่มีน้ำเอาออกไปเลย น้ำไม่มีเอาออกเลยพ่อ เอามาไว้ทำไมเกะกะใช่ไหม หนักมาทำลายยังหัวอีก ปึ๊ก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  ทำลายอะไรอีกครับ ต้องแต่งไปแล้ว ดันกลับขึ้นมา ดันมาพี่ดันมาพี่ ดันมา นอนได้เหมือนเดิมค่ะแม่แม่น้ำไม่มีผมก็นอน น้ำไม่มีผมก็เล่นได้ครับ วนเวียนวนเวียนหาน้ำ น้ำไม่มี หงุดหงิดแล้วครับหงุดหงิดแล้วเอาเอาเอาหนักนั่นดูดู ดูทำดูทำทำลายของเลยแม่ ช้างน้อยตกมันแล้ว ช้างน้อยตกมันนะครับทำลายของแล้ว ดูช้างตกมัน ดูช้างน้อยตกมันเด้อ ดูดูเอาเอาออก เอาออกไปเลยไม่มีน้ำมาออกเลย โกรธแล้วโกรธแล้วผมโกรธแล้วนะแม่ผมโกรธแล้วเอาเอา ผมโกรธแล้วนะแม่ อ่างไม่มีน้ำผมโกรธแล้วนะอารมณ์เสีย ทำลายเลยทำลายทุกอย่างเลย น้ำก็ไม่เปิดใจ ทำไมไม่เปิดน้ำใส่ให้ผม หงุดหงิดแล้วนะครับแม่หงุดหงิด ใช้พลังแล้วใช้พลังแล้ว เอาเลย ทำยังไงได้ทำเลย น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหน หาน้ำหาน้ำ น้ำอยู่ไหนไม่มีน้ำครับ ผมหงุดหงิดแล้วนะครับ เตะทิ้งเลยเตะทิ้งเลยน้ำไม่มี เอาไปทิ้งบอกว่าทิ้งเลยไม่มีน้ำเอาไปทิ้งเลย ไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ช้างน้อยตกมันแล้วนะคะแม่แม่ ทำลายของแล้ว อืมอืมไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน จะไปไหน จะไปไหนครับ มานี่เลย อืมอืม เอาเอา หงุดหงิดไหมแม่หงุดหงิด ผมหงุดหงิดผมอารมณ์เสียอากาศก็ร้อนด้วย อากาศก็ร้อนน้ำก็ไม่มี วิ่งไปวิ่งมา หาอ่างไหนก็ไม่มีน้ำ ทำไมมันเป็นจังซี่เนาะ ทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะนี่เนาะ น้ำไปไหนน้ำไปไหน ผมขอน้ำหน่อย ผมขอน้ำหน่อยแม่ ผมขอน้ำหน่อยครับแม่ ผมขอน้ำก่อน ผมขอน้ำหน่อยแม่ครับ หงุดหงิดแล้ว เดินไปเดินมา อ่างไหนก็ไม่มีน้ำ เอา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 ไปไหนไปไหนไปไหน จะไปไหนจะไปไหน ผมโกรธแล้วนี่ เห็นไหมนี่ ผมโกรธแล้วนี่ อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสียแล้วนะครับ อารมณ์เสียแล้วนะครับ หงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดแล้ว ไม่มีน้ำเล่น ผมไม่มีน้ำเล่น ผมหงุดหงิดแล้ว ผมหงุดหงิดแล้ว ไม่มีน้ำเล่น ผมหงุดหงิดแล้ว ผมไม่มีน้ำเล่นแล้วแม่แม่อืออือ อือ อือ เอาเอาเอา เอา โกรธผมโกรธผมหงุดหงิด ดู อารมณ์เสียนะคะแม่แม่อารมณ์เสีย ถังไม่มีน้ำ ไปทางไหนก็น้ำไม่มี วนเวียนแล้วโกรธ แม่มาดูเด้อ มาดูมาดูลูกชายหงุดหงิดเด้อ ดูลูกชายเด้อ ลูกชายอารมณ์เสีย ออกอาการแล้ว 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 อารมณ์เสียมากๆเลย อ่างไม่มีน้ำ ไปแล้ว ไปแล้วโกรธวิ่งหาแม่แล้ว ไปหาแม่ดีกว่า ไปหาแม่ดีกว่า ไม่มีน้ำเล่น คุณแม่เรียกแล้วไปหาแม่ดีกว่าครับ แม่ไม่มา เอ้ย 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 น้อยนะ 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 แม่ก็อารมณ์เสียเหมือนกัน ไม่ให้ลูกมา คุณแม่ก็อารมณ์เสีย ดู ดูทำ ดูทำ กดลูกไว้ กดลูกไว้ บ่ให้ลูกออกมา จะหนีบ เอาขาหนีบไว้ แม่เอาขาหนีบลูกไว้ บ่ให้ลูกออกมา จะให้ลูกกินนม จะให้ลูกกินนมนอน กอดลูกไว้เลย ดู ดู <laughs> วิ่งชนไม้ <laughs> ออกผิดทาง ออกผิดทางเล่นส้นเหล็ก มาเลย มาเลยจ้า มาเลย <laughs> คุณแม่จะให้นอนแล้วครับ คุณแม่จะให้ผมนอนแล้ว ไม่ไม่ให้ผมมาแล้ว คุณแม่บอกว่านอนได้แล้ว นอนได้แล้วไม่ต้องไป แม่ไม่ให้มาแล้วครับ แม่ไม่ให้ไปเล่นแล้ว แม่จะให้นอน แม่จะให้กินนมแล้วค่ะแม่แม่ แม่จะให้กินนมแล้ว แม่ไม่ให้ผมไปแล้ว กินนมก่อนครับ เอาเขาบ่ถือค้างหันค้างไหม ยังไม่ถูก ยังไม่ถูกเต้า ยังไม่ถูกเต้า กินนมก่อน แม่ไม่ให้เล่นแล้ว แม่ไม่ให้เล่นแล้วค่ะแม่แม่ แม่ให้ผมนอนแล้ว ถึงเวลานอนแล้วแม่บอก นอนก่อนลูกกินนมนอนก่อน ตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว ได้เวลานอนแล้ว เห็นไหมตัวอะไรมา ตัวอะไรมาเห็นไหม ตัวอะไรเดินมาหึ หึ ตัวอะไรเดินมาน่ะ เห็นไหม ทักทายเลย ผมไม่กลัวนะครับ ผมไม่กลัว ผมจะทักทาย ผมไม่กลัว มาเลย มาเลยดูดู ผมไม่กลัวหมานะครับ ไปแล้ว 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 เดินตาม เดินตาม เดินตามเขาไปอีก เดินตามหมา ถามสิ ทักทาย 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 มาอะไรครับ มาทำไมกันครับ ถาม มาบ้านผมทำไมครับ ทักทาย มาทำไมครับ หมาบ้านปีใหม่ ทักทาย มาหาผมทำไมครับ จะมาเล่นกับผมหรือครับ ไม่กลัวนะคะแม่แม่ไม่กลัว จะทักทาย จะทักทายเขา มาเลยบอก มาเลยมาเล่นกับผมเลยบอก มาเล่นกับผมเลยครับ ผมจะนอนแล้วนะครับ พี่พี่บอก บอกพี่หมา บอกพี่หมากลับบ้านเลย ผมจะนอนแล้ว พี่หมาครับ ผมจะนอนแล้วนะครับ อย่ามากวนผมนะครับ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหนาแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้า ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ